ถูกเลขเว้าให้ฟังที่ล่ะ จะได้ถึงจะงวดแล้ว
สามงวด
ฮะ สามงวดบ่
สามงวดติด
สามงวดติดๆเลยเหรอ
จ้า
ซื้อไปจะได้กับน้องแอนวะ
ๆน้องแอ
แอนเนาะ
แอ
น้องแอ
น้องเอ
มาตัดผมท่านผู้ชมมื้อนี้เพิ่นว่าเพิ่นถึงจะงวดแล้วก็
สามงวด
สามงวด
สามงวดบ่
สามงวด
โอ้ยเว้าให้แฟนคลับฟังเนี่ยเอาเลขมาแต่ใส่ เจ๊ตังที่ตัดผมไปนำเลยพี่น้อง
โอ้ย เลขนี่ก็เลขไอ้ไข่บ่
ฮะ
อืมไอ้ไข่
จุดธูปไอ้ไข่แหม
แม่นบ่ อืม แสดงว่า เอาน้ำไอ้ไข่มาตลอดบ่
แสดงว่าเพิ่นแม่นอยู่ได้นี่เนาะ
เอามาสามงวดไอ้สามงวดนี่ล่ะจุดสามเทื่อก็ได้สามเทื่อแหม
อืม อืม
ติดต่อกันน่ะ
เพิ่นบูชา
ได้ทุกงวดเลยบ่สามงวดมานี่น่ะ
แม่น
บูชามาบ่นี่
บูชามา
สามตัวคือสองตัว
งวดเมื่อกี้นี่ทั้งบนทั้งล่างบ่
ทั้งบนทั้งล่างเลยเหรอ
ไอ้
เพิ่นยังซื้อเป็นก็ซื้อทั้งสามตัวแหละ
มันนั่น
อืม
1146แม่นบ่ล่ะ
อืม
ค่ะ
เออเราก็ตัดซื้อเอาแม่นบ่4616จั่งซี้แหม
อืมอืมอืม้
โอ เอว่าก็ได้
เนาะ
เข้าทั้งบนทั้งล่างนะนี่
เออเข้าทั้งบนทั้งล่างเลย
แม่น
เนาะ
แมน
แต่ว่าก็ต้องคนซื้อเป็นเด้อบาง
คน
อืม
คนก็
ซื้อเป็นคือเว้าหั่นแหละถ้าคนซื้อ
คนซื้อ
จ้า
บ่เป็นก็บ่ได้
แต่คนมาเบิ่ง เกือบเบิดบ้านเด้เขาก็ไปซื้อมันเป็นเลขอั้นแม่นบ่ล่ะ
จ้า
เออ
คนเขาก็บ่ซื้อจั่งซี้
จ้า
บางคนก็บ่ซื้อ
อืม
เลขอันเขาจ่ายครึ่งหนึง
บางคนก็ตามโตเนาะ
แม่น
แต่ว่าเราผัดโทรไปซื้ออยู่ชลบุรีนำเอื้อยนั่นแหมมันก็
ถ้าซื้อไม่เป็นน่ะ
บ่
เลยได้เต็มเพราะอยู่พู้นบ่อั้น
อ๋ออืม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 
แม่นบอก โอ้ยถึกมาสามงวดแล้วว่าติดติดติดกันเลยแม่นบอก
สามงวดเนี่ยถ้าเบิ่งงวดนี้ล่ะมันสิเข้าบ่
ส่วนมากเนี่ยเอาแต่นำไอ้ไข่บอก
แม่น
เลขฝันเลขหยังเด้
เลขฝัน
มีฝันไหม
บ่ค่อยฝันบ่มีฝันดอก
โอ้แสดงว่าขอโชคลาภนำไอ้ไข่เนาะ
จ้า
แต่ว่านั่นขอนำมันไอ้ไข่กับ คนถึกหลายคือกันไหม
แม่น
มื้อนั้นไปเฮ็ดบุญอยู่
มันก็แล้วแต่เดะบางคนขอเนาะมันก็
บางคนขอก็บ่ได้
บ่ได้
จ้ะ
มันขึ้นทุอยู่ที่ดวง
อืม
อืม มีผู้หนึงว่ะเคย
คือไปเห็นก็คือไปเห็นน้ำกันจังซี่แหละบางคนเขาก็ บ่ซื้อ
อืม
เพราะมันเลขอั้นเขาก็บ่เอาคือจังซี่
แม่นไปเบิ่งอยู่หากบ่ซื้อคนนั่น
ไปเบิ่งบางแม่นบางคนก็เห็นอยู่ก็บ่ซื้อคือว่าแหละมันคนบ่มีดวงถ้าคน
จ้ะ
บ่มักคันว่าบ่มักโอ้บ่ซื้อดอกคันว่า
อืมแม่น มันออกมาแล้วก็เสียดาย
อันมีผู้หนึงว่าไปอันที่วัดผู้น้อยมื้อนั้น อันล่าว่านใต้น้ำไอ้ไข่หั่นน่ะ เอ้า
อืม
ลาวว่า สิบ่ถูกแล้วไปเว้าจักหน้อยบัดบนรถโชคดีว่ะคันถูกสิไปเฮ็ด บุญหันบุญนี่รถได้ไปเฮ็ดเพิ่นว่า เอาตายไป
ผมมานิต้าเพิ่นอยากงอทางหลัง
งวดนี้เด้บาดนี้ได้ตัวใดงวดนี้
มันมักหลาย วันนี้ยังบ่ทัน
ยังบ่จุดพู้นล่ะวันที่
บอก
30พู้นล่ะ
อืม
เดือนนี้มี30เลยนะ30 มื้อ
อืม
พอตัวเลขน้ำโชคน้ำแม่มีอยู่บ่จักตัว เพื่อเป็นแนวทางให้แฟนคลับได้ไหม เดี๋ยวใกล้ๆมือก็สิโทรไปถามว่าได้ตัวใดอะนะ
ใกล้ๆมื้อก่อนวันที่30เด้อ
บอก โอ้ถึงมาอันนั้นแล้วเนาะ มีสะอ่อน ต้องถามคนมีดวงมีโชคได้บางคน
เฮาก็บ่กล้าเล่นหลายเนาะเฮาก็ซื้อ
อืม
ว่า100จั่งซี้ว่า50จั่งซี้
100ก็หลายแล้วเด้อเฮ้ย
งวดเมื่อกี้นี่ได้หลายปานใด
บ่ว่าน้อยเด้
งวดเมื่อกี้ได้250
เนาะ
ทั้งบนทั้งล่าง
อืม
โอ้ก็หลายแล้วในป่านนี้เนาะ
อืม 250 มันก็หลายอยู่เดะล่ะ
บ่แม่นน้อยเด้อนี่ บ่แม่นน้อยเด้อนี่
เป็นเงินเท่าใด 250ก็
มันฮู้ว่ามันสิออกก็สิซื้อหลายหัวแหล้วเนาะ
แม่น
ได้สิรู้เนาะ
เออเฮาก็ซื้อตาม เฮามีทรัพย์มี
ตัวนี้นะบ่ทันได้มีตัวมักจะคู่บ่เป็นแนวทางไว้
ยัง
สิได้จดไว้นำแน่นะวะ บ่ทันได้มีตัวมักบ่
บ่ยังบ่ทันมีตัวมักเลย
เฮ้ปกติบางคนเขาอันนั้นแล้วทรงนี่ เขาจดเป็นแนวทางไว้แล้ว
วันที่27 28แล้วเนาะ
ถ้าเอาแต่นำไอ้ไข่อย่างเดียวเลยบ่
หาอย่างเดียว
อย่างอื่นบ่เอาเลยเรียกผู้อื่นก็ได้
อืม
ฮะ
ฮะ
เรียกผู้อื่นก็บ่เอาบ่
บ่
ก็คือยายแดงเพิ่นโทรไปบอกให้ซื้อให้เด้อโจ
ถ้าเบิ่งแต่เลขธูป
ก็มันก็อั้นเนาะจ่ายครึ่งหนึงก็เฮากับเศร้ามันเศร้าอยากเล่นเลยก็เลยบ่
จ้า
เลยบ่ซื้อ
ได้มาแตะดนอันไอ้ไข่บูชาเพิ่นแตะดน
ก็เอามาสามงวดนี่ล่ะ
บ่แล้วไปอันบูชาเพิ่นมาแต่ไส
เพิ่นแล้วเอื้อยอั่นส่งมาให้เพิ่นไปบูชาอยู่อั่นวัดหยังก่อนฮึ อยู่กรุงเทพบ่
วัดพระวัดเอ วัดเออวัดอยู่ไสวะ
อยู่กรุงเทพบ่คืออยู่ไส
อยู่ในกรุงเทพมันก็มี
อยู่กรุงเทพนี่ล่ะ
วัดอีหยังบุนี่
วัดอิหยังวะ
มันมีอยู่ในกรุงเทพนั่นแหละ
เฮ้ยโอเคได้อบาดนี้ มันตัวลองบีเบิ่งกันดู ลองสัมผัสดูก่อน ตอนนี้กำลังตัดผมค่ะท่านผู้ชม ถ่ายบรรยากาศให้ดูแม่ไม่ได้เปิดร้านมา <laughs> 4 เดือน <laughs> วันนี้ไม่ได้ปฏิเสธลูกค้ามา
เออโอเคแล้ว
เอาหลายๆอย่าง
มีง่ายปะ
มีง่ายบ่คักเลยล่ะ
บ่มีโตมากในดวงใจแน่จักน้อยสิ พอเนาะ
ตัวที่มักงวดนี้บ่
มักแนวทางไว้สักวันบัดใกล้มือจังสิโทรไปถามอีกคนนึงวะ ดีจังเนาะเนาะ
เอาแม่นๆเด้อแอะ
<laughs> อย่าสิโทรบอก
ถึงมากนี่อาจารย์แหล่เลยเด้อนี่
โอ้ยสามงวดนี่ก็ว่าธรรมดาแล้วสามงวดนะเนาะ
เนาะ
สามงวดติดเนาะ
แม่น คือพี่นางเมื่อมาปีกายเนี่ยสามงวดติดๆกันนั่นแหละทั้งลอตเตอรี่ทั้งใต้ดิน นอนอยู่หน้าสามงวดติดๆกัน
เนาะ มันว่าธรรมดาเราได้สามงวดนี่ทั้งบนทั้งล่างเนาะ ไม่เว้าให้ฟังทางนี้กับกล้องมาตั้งปั๊บเลยแหละเนาะความหวังเนาะทางนี้ก็จะคือกันเนาะ บอกแน่ อย่างน้อยก็ต้องมีตัวมักล่ะคันคนจังซี่เขาสิมีเซนส์เนาะ แม่นบ่ซั่นตัวว่า
อืม
เขาต้องมีเซนส์เขาต้องมีตัวมัก จักน้อยฮอดมื้อมา อย่าว่าเด้อบอกในเด้อเนี่ย ฮอดมือมาวะวันที่30บ่
30
ที่30เนาะ
30เจ๊ตังก็ไปเลย
ไปหาได้อยู่ ไปหาได้อยู่บ่สถานถ่ายทำสถานที่จริงหั่นนะ
ได้ได้ได้
เนาะ ก็สิไปหาโต
ช่วงแรงช่วงแรง
ฮะ ตอนแรกบ่
ช่วงแรงจัก 6 โมงทุ่มหนึ่ง
แม่น
โอเคโอเค
จุดแล้ว
โอเค
จุดธูป
ฮะ
ฮะ
จุดตอนไหน
จักโมง
แรงพู้นแหล้วฟัง
อันสถานที่จุดนี่คืออยู่ในไส
อยู่บ้านเลยอยู่เรือน
อยู่ในเฮือนบ่
แม่น
เป็นร้านขายของนะ
อ๋อ โอ้ร้านขายของจุดแล้วก็เห็นน้ำเดียวบ่ทุกคนบ่เขาซื้อนำอยู่บ่นี่
โอ้ยงวดแรกอะ งวดแรก ก็ถูกงวดสองเขาก็มาถาม เขาก็เอาแต่สามตัวเขาก็บ่ซื้อสองตัว
งวดแรกมีไผถึงนำอยู่บ่
งวดแรกอั่นมีแต่ไทงานเจ้าของถูก
โอ้
พองวดสองเขาก็มาเบิ่ง
งวดแรก อืม
ลางคนก็ถูกลางคนก็บ่ซื้อสองตัวลางคนก็
งวดแรกเลยนะพี่แอที่
ซื้อสามตัว
มีเอี่ยมถือทั้งลอตเตอรี่ทั้ง
อืม
ใต้ดินนะ
อืม
อืม อืม
มางวดสามนี่ก็เป็นเลขอั้นเนาะ
อืม
คนก็ซื้อแหน่ก็ได้หน่อยเพราะว่ามันได้เครื่องค่า
อืม มันครึ่งค่า
อืม
จ่ายครึ่ง
อืม
มันได้เครื่องค่าเนาะบางคนก็บ่อยากซื้อเนาะ
แม่น
ซื้อ50ไปได้25 บาทเด้
อืม
มันน้อยโพดเนาะ
ปัญหาเออแม่นปัญหาจ่ายมาจ่ายเต็ม
แต่ข่อยยังบ่ซื้อ
ก็คืองวดเมื่อกี้นี่ที่ว่ายาแดงเราโทรไปบอก
ค่ะ
เขาจ่ายครึ่งนึงอ่ะ46นะ
อืม
บ่นได้เขาก็อันมืดทุกที่จ่ายครึ่งจ่ายครึ่งโอ้คิดไปคิดมาบ่เอาละ
ก้อยนั่นอันตัวที่มันสิถือค่าก้อน2-3งวดที่ผ่านมาพุ่นเขาจ่ายเครื่องเขาบ่เอาจักอันเขาก็บ่ได้นำเขาหั่นแหม
อืม แมนพอมันออกมา 46บู๊ยออก46อีหลี
เอาอีหลี
ออกจนได้เนาะขนาดว่าอั้นโอ้ย
เออ แมนเวลายาแดงเพิ่นโทรไปถามโจ้ถืออยู่บ่ลูกเลขน่ะน้อยมันอันก็บ่ซื้อเลยเนาะก็เลยว่า
อืม ค่ะ
ซื้อเฮาไปซื้อหน่อยนี่แหล้ว
อันเพิ่นหาบ่ได้มาเข้าฝันบ่ไอ้ไข่ก็ได้
บ่เดะ
จุดอย่างเดียวอธิษฐานเอาเลย
มีแต่อธิษฐานว่าเออถ้าถูกก็สิซื้อนั่นซื้อนี่ให้ จั่งซี้
อืม
ซื้อ
ให้ถูกเด้ออิหยังประมาณจั่งซี้
กินซื้ออยู่กิน
แบบ
เอาหยังเอาหยังให้เพิ่นบัดนี้
ก็ซื้อพวกไอ้รถพวกอันนี้ล่ะ
แต่ของที่บู
ของเล่น
ผู้เอื้อยนั่นผู้เพิ่นเป็นเอามาให้เพิ่นว่าเพิ่นมักหนังสติ๊ก
ได้
โอ้
เด้อว่าซั้น
จ้ะ
พวกหนังสติ๊กพวกไอ้
ของเล่นเล็กน้อยเนาะหนังสติ๊กสมัยตะกี้เนาะ
แม่น แต่ว่าผู้เอื้อยเอามาพร้อมกันนั่นเพิ่นขอบ่ถูกจักงวด
อืม
อืม
บ่ได้จักงวดก็เที่ยวโทรมาถามแต่น้องก็ถูกนำน้องมาสามงวดล่ะ
โอ้เพิ่นก็ซื้อน้ำเจ้าบ่
แม่นเพิ่นบูชามาให้นั่นล่ะเพิ่นก็
จ้ะ บูชามาองค์เท่าไหร่อ่ะ
แสดงว่าเพิ่นบ่มัก <laughs> แสดงว่าเพิ่นบ่มักคนที่หันอยู่นำเพิ่นเลยให้มาอยู่พี่
แม่นบ่เนาะ จะใช่เด้
คือคนในบ้านนั่นแหละเอาไปบูชาไอ้ไข่เพิ่นก็มา ส่วนมากบางที่
ค่ะ
บ่ออกเลขบ่เอะบ่ออกเลขหุ้นก็มาออกเลขใหญ่
อืม
ค่ะ
แต่เพิ่นนั่นหักบ่ค่อยได้ซื้อดอก
อืม
พอมันออกอีหลีจังรู้ว่าเออเพิ่นก็ให้ตรงๆอยู่ในจุดธูปแบบว่าจุดธูปอยู่ในกลางบ้านนั่นแหละ
อืม
ทางบ้านเขาเล่นเลขหุ้นเนาะ เล่นเขาก็เล่นบ่หลายตัวละ5 บาท10 บาทเลขหุ้น
เอาตัวใดก็มักมาหัน มักตัวใดก็
มากกว่า
มักตัวใดวะพอเป็นแนวทางจักหน้อยเนี่ย
งวดนี้สิซื้อ24พู้นแหล้ว
มักสองสี่บ่ แต่ว่าหากก็ต้องรออันจุดไอ้ไข่อีก
รอจุดไอ้ไข่
แม่น
confirm ไอ้ไข่เห็นบ่
คอนเฟิร์ม
ก็คือต้องเอาตัวนั้นเป็นหลักมันบ่ ตัวเลขน่ะ
งานเลขถูก
ถ้าเลขทูปเนาะ ค่ะท่านผู้ชมนะคะ นี่ก็คือตัวเลขที่น้องแอร์ชอบนะคะ ก็เป็นตัวเลข24นะคะ2442นะคะท่านผู้ชม น้องแอร์ก็ได้มาทำผมที่ร้านนะคะ วันนี้นะคะเป็นวันที่ 27 พฤศจิกายน พศ 2563 นะคะ พอดีว่าเจ๊ตังก็ปิดร้านมาได้ประมาณ 4 เดือนแล้วแหละค่ะ แต่ว่าวันนี้ก็ พอดี เจ๊ตังเปิดหน้าร้านนะคะ ก็ไม่ได้ตั้งใจว่าจะเปิดร้านหรอกนะคะ แต่ว่าเป็นความบังเอิญเนาะก็เลยเปิดแล้วก็ เปิดร้านทำผมให้น้องนะคะ แล้วก็คิดว่าต่อไปก็คงจะเปิดอาทิตย์ละ1วันนะคะ สรุปแล้วเดือนนึงก็จะ4วันนะคะ วันนี้เราก็โชคดีนะคะที่น้องเขาเล่าให้ฟัง เพราะว่าน้องเขาเคยมีโชคลาภกับไอ้ไข่นะคะ จากการจุดธูปนะคะ จุดธูปตัวเลขเสี่ยงทายโชคลาภนะคะ ท่านผู้ชม ก็ได้มาทั้งหมดก็3งวดนะคะ ก็เลยคุยกับน้องนะคะว่าจะขอตัวเลขโชคลาภกับน้องเขาได้ไหมนะคะ ก็คงจะเป็นวันที่ 30 พฤศจิกายน พศ 2563 นะคะ ก็ได้มีการนัดหมายกับน้องว่าวันที่ 30 ว่าเจ๊ตังจะ ไปขอตัวเลขโชคลาภกับน้องนะคะ เดี๋ยวยังไงเจ๊ตังก็จะพยายามหาตัวเลขโชคลาภของน้อง แอร์มาฝากท่านผู้ชมนะคะสำหรับใครที่เข้ามาติดตามรับชมนะคะ ก็เป็นกำลังใจให้เจ๊ตังด้วยนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามรับชมนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามให้เจ๊ตังด้วยนะคะเดี๋ยวยังไงก็
บางคนก็เข้าใจบางคนก็บ่เข้าใจบางคนก็ว่าเฮาขี้ตั๋ว
จะหาคลิปใหม่ๆ แล้วก็มีโชคลาภมาฝากกับท่านผู้ชมนะคะ
มาเลขออกแล้วก็มาบอกจังซั่นจังซี่ว่าติ
เดี๋ยวยังไงเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ
ในคอมเมนต์เนาะ
แม่น